สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เจอหลาย ๆ ท่านนะคะ มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยการเจ็บป่วยจากอาหารการกินเนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นเพราะอากาศหรือว่าความไม่สะอาดอะไรก็แล้วแต่วันนี้ห้องข่าวไทยโพสต์สุดสัปดาห์ของเรานะคะจะพาไปบุกตลาดสดไปเลือกซื้อผักผลไม้เนื้อสัตว์ที่ได้มาตรฐานมีความสะอาดและปลอดภัยให้สังเกตอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมคะจะมีสัญลักษณ์รูปตัว คิว นะคะซึ่งอันนี้เป็นการยกระดับการให้มาตรฐานทางความสะอาดและความปลอดภัยโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งยังไปดูมาตรการของต่างประเทศที่ส่งผลต่อการส่งออกสินค้าเกษตรของไทยด้วยติดตามจากรายงานพิเศษโดยคุณอัชราวรรณสุวรรณสมบัติค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ห้องข่าวในโพสต์นะคะพามาบุกตลาดสดธนบุรีค่ะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะนี่มีหนุ่มหล่อยืนข้างๆด้วยนะคะท่านนี้สำคัญค่ะเพราะว่าเป็นคนดูในเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตรของไทยเลยท่านเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะคะท่านอยู่กับเราแล้วท่านพี่พิสารสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ทำไมเราต้องมาที่นี่ด้วยคะ
ครับที่นี่เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าเกษตรหลากหลายมาก
ค่ะ
แล้วก็จำหน่ายสินค้าเกษตรที่ได้คุณภาพได้มาตรฐาน
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นอยากจะพามาให้ดูว่าสถานที่ที่เขาจำหน่ายสินค้าเกษตรที่ท่านจะเลือกซื้อว่าได้มาตรฐานปลอดภัยเนี่ยดูอย่างไรครับ
อืม โอ้ค่ะ มาตรฐานสินค้าเกษตรของบ้านเราเนี่ยเทียบได้พอๆกับระดับโลกเลยไหมคะตอนนี้
ใช่ครับ เป็นที่ยอมรับระดับโลกครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เราต้องถามถึงที่ต้องเน้นค่ะเราจะมีการทำอะไรให้คนไทยมีมาตรฐานเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องที่ขายอะไรมากขึ้นไหมคะท่าน
ครับเรื่องของสินค้าเกษตรที่ได้มาตรฐานเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราลงไปให้การรับรองทั้งเกษตรกรทั้งผู้ผลิตนะครับเมื่อรับรองแล้วสิ่งสำคัญที่จะสื่อไปยังผู้บริโภคได้เห็นก็คือมีเครื่องหมายคุณภาพเครื่องหมาย
ค่ะ ค่ะ
คิว
อ๋อ
นะครับซึ่งเครื่องหมายคิว เนี่ยจะไปติดบน
ค่ะ นี่มาแล้วอ่า
ติดบนสินค้านะครับอันนี้เป็นลักษณะหนึ่งนะฮะอันนี้ไม่ได้ติดบนสินค้าแต่ว่าจะติดในสถานที่จำหน่าย
ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งสถานที่จำหน่ายก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะสื่อให้ผู้บริโภครู้ว่า
อืม ค่ะ
ท่านจะซื้อสินค้าที่มีคุณภาพได้เครื่องหมาย คิว เนี่ยจากที่ไหนบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
ลักษณะป้ายนี้จะเป็นป้ายที่เราให้กับ แผงในตลาดสดนะครับที่จำหน่ายสินค้าที่ได้รับการรับรองคุณภาพติดเครื่องหมาย
ค่ะ
คิว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเดินไปในตลาดสดเราเห็นป้ายอย่างเนี้ย
อืม ค่ะ
ที่แผงไหนนะครับแสดงว่าแผงนั้นขายสินค้าที่ปลอดภัยได้คุณภาพได้มาตรฐาน
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันป้ายลักษณะแนวๆอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะยังเห็นตามเอ่ออย่างเช่น Modern Trade นะครับที่จำหน่ายสินค้า
ค่ะ ห้างใหญๆอ่าค่ะ
เกษตร่ห้างใหญ่ๆนะครับ ในขณะเดียวกันร้านอาหารที่เราเรียกว่ารีสอร์ท
ค่ะ อ๋อ
นะครับทั่วประเทศมีประมาณ สามพัน กว่าร้าน
ค่ะ
นะครับก็จะมีป้ายลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้ที่จะบอกว่าร้านนั้นใช้วัตถุดิบ
โอ้ ได้มาตรฐานเอาใช้วัตถุดิบโอ้
ที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน นะครับเพราะนั้นกินไม่ว่าจะเป็นคิวรีสอร์ทกินในซื้อของในตลาดสดนะซื้อของในห้างใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
Modern Trade
ค่ะ
นะ ถ้าเห็นป้ายอย่างนี้ก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัยมีคุณภาพได้มาตรฐานครับ
ค่ะอธิบายเพิ่มเติมคุณผู้ชมค่ะคือตอนนี้สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะคะมีตัวนี้ขึ้นมาเราทำมาหลายปีแล้วถูกต้องไหมคะ
ครับ ทำมานานแล้วครับสิบกว่าปีแล้วครับ
ทำมา สิบกว่าปีแต่อันนี้ถ้าเกิดมีอันนี้ก็มั่นใจได้ว่าวัตถุดิบหรือว่าตัวต้นเลยเนี่ยของตัวอาหารปลอดภัยเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ขนาดไหนคะรู้ถึงไร่ไหมรู้ถึงตัวเจ้าของเลยไหม
ใช่ครับ ได้ครับเรามีระบบที่เราเรียกว่า
โอ้ค่ะ
คิว อาร์ Trace นะครับซึ่งถ้าท่านเห็นที่สินค้าเกษตรได้มีเครื่องหมาย
ค่ะ
คิว อาร์ Code นะที่เป็นเครื่องหมายระบบตรวจสอบย้อนกลับนะครับลองเอาโทรศัพท์มือถือลองสแกนดู
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมันก็จะมีข้อมูลย้อนกลับไปจนถึงฟาร์มนะ เห็นหน้าของผู้ปลูกว่าได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ
อ๋อค่ะตอนนี้ถ้าเกิดเราจะต้องวางในแผงตลาดสด ผักสดผลไม้สดเหรอคะที่เรากำลังเร่งรณรงค์ให้ให้มีตัวเนี้ยค่ะ
ครับตัวนี้นี่นอกจากผักสดผลไม้สดยังอาจจะรวมถึงเนื้อสัตว์นะเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่
โอ้ยเนื้อสัตว์ได้ด้วยโอ้ค่ะค่ะ
นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแผงนั้นแผงไหนที่ได้ป้ายนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ที่มาที่ตลาดสดธนบุรีก็จะมีประมาณสิบกว่าแผงนะเกือบยี่สิบแผงที่ได้ป้ายนี้ครับ
อืม ค่ะ อันนี้ทั่วประเทศมีหรือยังคะหรือว่าเร่งกระจายอยู่
ทั่วประเทศเยอะครับมีตลาดสดที่ได้ป้ายนี้ประมาณร่วมๆร้อยตลาด
ค่ะ โอ
นะครับถ้านับเป็นแผงก็เป็นพันนะ
้ค่ะ ค่ะ
เป็นหลายพันแผงครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นตัวเลือกผู้บริโภคอย่างดีเลยนะคะถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยมีตัวคิวรับรองมาจากหน่วยงานรัฐนะรับรองมาจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลยค่ะ ท่านคะเลขาท่านเลขาคะตอนนี้ถ้าเราพูดจริงๆเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยอาหารเนี่ยมีอะไรที่ท่านยังกังวลหรือว่ามีอะไรที่แบบเอ้ยมันยังติดอยู่แล้วต้องเร่งแก้ไขอะไรเงี้ยมีไหมคะ
ครับ ครับในเรื่องความปลอดภัยอาหารเองจะว่ากังวลก็อาจจะยังไม่เชิงนะครับเพียงแต่ว่าทำยังไงเราจะสามารถเเชิญชวนทั้งเกษตรกรด้วยทั้งผู้บริโภคด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยร่วมกันเพราะว่าเกษตรกรเองถ้าผลิตของดีของได้มาตรฐานมานะครับแต่ไม่มีใครรู้จักหรือไม่ซื้อ
ค่ะ โอ้
นะครับเขาก็อาจจะขายไม่ได้ นะครับในขณะเดียวกันผู้ซื้อที่อยากจะกินของดีๆของปลอดภัยนะครับบางทีก็ไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อยังไงนะครับถ้าส่งเสริมทั้งสองฝ่ายทั้งคนคนผลิตคนกินนะครับให้มาเจอกันแล้วรู้ว่าจะเลือกซื้อได้ไงนะครับก็จะสามารถทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งปลอดภัยด้วยได้ประโยชน์ด้วยทั้งคู่เลยครับ
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่เร่งทำถ้าถามในเชิงสถิติตัวเลขบ้างอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรามีเกษตรกรกี่รายหรือตัวคนที่เข้ามาร่วมเรื่องของตัวคิวประมาณกี่กี่กี่เจ้าอะคะ
ครับ ครับ ถ้าเกษตรกรผู้เอาหมดเลยนะทั้งผู้ปลูกผักผลไม้ปลูกข้าว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะเลี้ยง เลี้ยงสัตว์เลี้ยงกุ้งหอยปูปลานะครับ
หมดเลย
รวมกันนี่ผมว่ามีประมาณราวๆสัก ไม่ต่ำกว่า สามสี่ แสนราย
ตอนนี้นะคะสามสี่แสนราย
นะครับประมาณ สามถึงสี่ แสนราย
ค่ะ
ที่ได้นะครับ
ค่ะ
ดูก็เหมือนเยอะ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับเกษตรกรเราซึ่งมีหลายล้าน
โอ
หลายล้าน้รายเนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
นะครับ ก็ตีซะอาจจะยังไม่ถึง
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ดี
โอ้ค่ะค่ะ
นะครับ ถ้าเรา ทำให้เกษตรกรเนี่ยได้มาตรฐานเยอะๆนะครับก็จะสร้างความมั่นใจในภาพใหญ่ของทั้งประเทศได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นหน่วยงานเป็นคนที่ต้องเร่งผลักดันหลักเลยมกชนี่เรื่องเนี้ยเต็มร้อยเลยไหมคะ
ครับโดยมกช.โดยหน่วยงานในกระทรวงเกษตรทุกหน่วยเลยครับ
ค่ะ
ระดมกำลังบูรณาการการทำงานครับ
ค่ะ อุ้ยอันนี้ลืมถามไปเลยค่ะ แต่ต้องถาม คนที่จะได้ตัวคิวอะไรเงี้ยเสียสตุ้งสตางค์อะไรไหมเออแล้วถ้าอยากเข้ามาต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรที่จะขอการรับรองเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องเสียเงินนะครับ
ไม่ต้องเสียเงินนะ
ติด
เออ
ติดต่อหน่วยงานของกระทรวงเกษตรในพื้นที่ของท่าน
ค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นพวกฟาร์มเพาะปลูกพืชเนี่ยติดต่อสำนักงานเกษตรจังหวัดหรือสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะให้คำแนะนำได้ดีเลยครับ
อืมค่ะ สุดท้ายแล้วช่วงนี้ถามเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ ต่างประเทศก็ดีค่ะ มีการสร้างเงื่อนไขอะไรกับสินค้าไทยเยอะไหมคะ แล้วรวมทั้งเราเนี่ยมีการสร้างมาตรการอะไรใหม่ๆขึ้นมาบ้างค่ะ
ครับ ครับ ต่างประเทศเองถ้าเป็นเรื่องของความปลอดภัยอาหาร Food Safety นี่ผมว่าอยู่อยู่ตัวละนิ่งแล้ว
ค่ะ อ๋อ
นะทำกันมาเป็นสิบกว่าปีนะ
ค่ะ
เราเราผมว่าเราก็ทำได้ตามต่างประเทศในระดับ
ขออนุญาตถือให้ อ่าค่ะ
ในระดับที่น่าพอใจ
ค่ะ
นะครับ มีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ต่างประเทศเริ่มเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
เรื่องแรงงานนะหรือว่าเรื่องของอ่า
ค่ะ
ดูแลลดโลกร้อนอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่งพวกนี้เอง
ค่ะ
นับวันจะมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
นะครับ เพราะนั้นเราเองเราก็ต้องเตรียมตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการทำมาตรฐานมีการไปดูแลส่งเสริมเกษตรกรให้ผลิตในลักษณะที่ดูแลสิ่งแวดล้อมนะผลิตแบบยั่งยืน
ค่ะ อืม
นะครับ ลดลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดโลกร้อนอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็เป็นเทรนด์ของโลกที่ต้องตามให้ทันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราจะจะยัง
อืม ค่ะ
ต้องการขายให้ได้นะครับ
อืม มีอะไรที่ทำให้เราได้รับผลกระทบเยอะๆไหมคะตอนนี้หรือว่ายังไม่มีอะไรเอ่ย
ครับ ถ้าผลกระทบอีกอันหนึ่งก็คือมาตรการยุโรปนะ
ค่ะ อ๋อ
อี ยู ที่เขาเรียกว่ามาตรการป้องกันการตัดไม้ทำลายป่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เขาบอกว่าเขาจะไม่ซื้อ ผลิตผลเกษตร
อ๋อ ค่ะ
ที่ผลิตมาจาก เพาะปลูกมาจากพื้นที่ที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นการตัดไม้ทำลายป่า
ค่ะ
นะครับ โดยตอนนี้เขาเริ่มกับพืช หกเจ็ด ชนิดนะฮะมียางพาราปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองโกโก้กาแฟอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ ที่ที่น่าจะกระทบเราเยอะๆน่าจะเป็นยางพารากับปาล์มน้ำมัน
อ้อ
นะครับ ที่ปลูกอยู่ในพื้นที่ที่เราต้องไปหาข้อมูลแล้วก็ดูแลว่า
ค่ะ
ต้องไม่ทับซ้อนกับพื้นที่ป่านะครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะสำคัญแล้วก็จะมีผลบังคับ หนึ่งมกราคมหกแปดเนี่ยครับ
โอ้โห
นะครับ
ใกล้ถึงแล้วด้วยค่ะ
อ่าเพราะนั้นตอนนี้หน่วยงานกำลังเตรียมความพร้อมกันอย่างเข้มข้นนะอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ อ๋อ
Food Safety นัก
ค่ะ
แต่ว่าก็กระทบกับภาคเกษตรเราพอสมควรทีเดียวครับ
ค่ะ แล้วนับวันก็จะมีกฎแบบนี้ออกมาเรื่อยๆอันนี้ก็ถือว่างาน
เยอะ เยอะขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ใช้คำว่าเยอะเลยค่ะถือเป็นงานหนักของมกชเลยนะคะที่ต้องเร่งดู
ก็ด้วยครับ ช่วยช่วยกันดู
ระบบระเบียบโอ้ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดเนี่ยค่ะคือในเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตรของไทยอยากฝากไปถึงผู้บริโภคถึง
ครับ
ถึงคนไทยด้วยไหมคะ
ครับก็ฝากถึงผู้บริโภคว่าในแง่ของเอ่อการจะมั่นใจในการเลือกซื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาหารสินค้าเกษตร ที่ ปลอดภัยกับสุขภาพท่านนะหรือว่ากินแล้วมันดีกับสุขภาพท่านนะครับก็เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสังเกตจากเครื่องหมาย
ค่ะ
คิว นะครับ แล้วท่านจะมั่นใจครับ
ค่ะมั่นใจได้เลยนะคะถ้ามีนี่สัญลักษณ์ตัวนี้แล้วย้ำอีกทีนะคะไม่ได้เสียสตุ้งสตังค์นะคะถ้าผู้ประกอบการท่านใดหรือเกษตรกรท่านใดอยากได้ตัวคิวตัวนี้นะคะติดต่อได้ทางมกชสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติค่ะ
ครับ ครับหรือหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดที่ท่านอยู่ทุกจังหวัดเลยครับ
ได้หมด โอ้ค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าท่านพาไปดูตลาดแล้วเดี๋ยวไปมอบตัวนี้กันโอ้วันนี้นี่โอ้เหงื่อไหลใครอยู่ในตลาดนะคะเป็นแบบนี้รอนิดนึงค่ะวันนี้กลับขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ โอเคครับ ร้อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ